ผมชื่อประชาเฉลิมวัฒนไตรนะครับอายุ 53 ปีครับ เกิดอุบัติเหตุนะครับมอเตอร์ไซค์ทับตรงเอ็นร้อยหวายนะครับ ตรงบริเวณทางด้านซ้ายนะครับตรงฝั่งซ้าย ก็เดินลงเท้าน้ำหนักมากไม่ค่อยได้ครับ ก็เวลายืดขาขยับขาอะไรก็รู้สึกปวดก็ทานยาแล้วก็ทาครีมนวดธรรมดาครับ คุณหมอแกแนะนำให้ไปฉีด PRP เพื่อรักษาตรงบริเวณที่เอ็นอักเสบนะครับโดยการฉีด PRP ก็ฟังจากการที่แก present เกี่ยวกับ วิธีการรักษาก็ไม่รู้สึกกังวลนะครับเพราะว่าใช้พลาสมาจากเลือดของเราเอง ก็กังวลเล็กน้อยเกี่ยวกับเรื่องการ ติดเชื้อนะครับระหว่างอักเสบเพราะว่าแต่พอมาดูแล้วก็คือมีการคลีนที่เรามั่นใจได้ ไม่พยายาม ออกกำลังกายในบริเวณนี้ประมาณช่วง 3-4 วันนะครับ แต่ถ้าหลังจากนั้นก็ ค่อยๆนะครับค่อยๆได้นะครับสักอาทิตย์กว่าๆก็เริ่มจะดีขึ้นครับ 6-70% ครับ ก็ตื่นนอนขึ้นมาก็ไม่ตึงไม่อะไรแล้วก็เวลาลงน้ำหนักเท้าก็ลงได้มากขึ้น ครับเพียงแต่เวลา วิ่งอย่าไปวิ่ง วิ่งหนักเท่านั้นเองครับ ก็พยาบาลมือเบาดีครับในการฉีด นะครับข้อบริการก็อัธยาศัยดีครับ